ที่ตรงนี้นะตรงรถจอดเอาเอาตรงรถจอดนั่น เว้นให้ตรงนั้น
อนิจจาวัตสังขาราวุธ เป็นพระพุทธพจน์ รักฐานในรู้ช่วง ท่านแสนเสียดาย หลวงตาต่อยคนดีคนนี้แท้ สุดจะแก้ให้ฟื้นคืนสังขาร มัจจุราชโหดร้ายไม่รู้การ ด่วนมาพรากท่านจากพวกเราเศร้าอะไร ท่านก็เตรียมพร้อม มาเยี่ยม คุยได้ ท่านว่าท่านพร้อมแล้ว ก็เหมือนกับว่าท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าบ่ายยังใกล้ชิดเย็นลงนิดก็มรณา หัวค่ำเห็นหน้าอยู่พอเช้าตู่สิ้นชีวา เมื่อครู่จึงดูหน้าพอรับตาเปิดแล้วเออเอาท่าน
ได้ วนขวา
นี่เดี๋ยวนี้อาจารย์ออกนอกข้างนอกอาจารย์ วนนอกนะ
เออ
วนเข้ามานี่
ข้างในเลย
ไม่เรียบ
ด้วยความเคารพ
อ๋อแค่นี้อย่างเดียว
ความเคารพรัก ความอะไร สุดที่จะบรรยาย พวกเราทั้งหลายได้ ลบ ต่อยอาจารย์กฤษ โอ้พี่น้องครับคุณประมาณ
เออไม่แคบเนาะ เออให้ได้สามรอบ
เป็นสิ่งที่ดีที่ท่าน
ขาดเลยนี่แหละ
ให้กับพวกเรา
เออ วันเรียบ
อยู่ให้เด็ก
ระวังแมงงอดมือนะระวังระวังเข้าไปใน
นี่ไปไหม
เรียบง่าย ตามอัตภาพ ให้จัด ในสถานที่ เพื่อ แต่พิธีการขออนุโมทนาว่า ถึงเวลาแล้ว
ชาจากวัดหนองป่าพงมา แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะได้เคลียร์พื้นที่ไว้หน่อยนะครับ
ตรงกลางก็ทำให้มัน เรียนเยอะนะอาจารย์ ต่อข้างในนู่นเลย ไม้ต่อ
เอาโชว์ไปถามดูว่ามีใครมาจะเอาออกแล้วนี่
นี่นี่มีแค่นี้แหละ
แค่นี้ก็ออก ก็ได้เอาเอา
เอา เอาปิดให้ลงนะ
เอาน้ำล้างล้างจะตรงนี้
ยังลงเลย
ไปถอดไปออกมาเอาเอาแต่ถาดตัวออกมา
เอาเอาฮัลโหลก่อน เอาไหนก่อน
ไอ้มันต้องเอาขัน ให้มันน้ำมันไหลมาที่เลย
เอาเฮก่อนเฮก่อนค่อยไปเอาไหม
เสร็จนี่ก็ทำ
โอ้ยกระดูกเลยนะครับ โอ้ยกระดูกเลย
เออ หมดยังไง
แต่มัน
มันไม่ได้ตัดเลยวะพี่
นี่มันก็ออกยิ่งนะ
ฮะ
มันก็ออก ออกนะ
ใจคิดแต่น้ำถ้ามันลงสักหยดหนึ่งมันก็หอม
อ้าวครับ หยอดใส่ หยอดใส่
หอมหอมหอม
หมดหรือเปล่า
ไม่หมดหรอกครับ
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยที่ได้
เอาให้หมดเลยครับ
เออ
ช่วยกัน เอาให้หมด
ไฟดับไฟหนึ่งดับไฟหนึ่ง
สะบัดสะบัด
ดับไฟรอบ
สะบัด